เฮ้ย แก แก แกเห็นป้าคนที่เดินไปปะ สมัยตอนที่ฉันเด็กๆอะ ตอนที่ป้าแกสาวๆอะ ป้าแกสวยมากเลยนะเว้ย แต่นึกยังไงก็ไม่รู้ ไปเอาผัวแก่ขาวพ่อมาทำผัว
แกอย่าพูดไปนะกวาง โบราณเขาถือ ถ้าเกลียดอะไรไม่ชอบอะไรอ่ะ มักจะได้อย่างนั้นนะ
คือพี่ต้นน่ะชอบกวาง กวางเป็นแฟนพี่ต้นได้ไหมครับ
เออพี่ พี่ต้นชอบกวางเหรอคะ
ไม่เอาอะ
เฮ้ย แก แก แกเห็นป้าคนที่เดินไปปะ สมัยตอนที่ฉันเด็กๆอะ ตอนที่ป้าแกสาวๆอะ ป้าแกสวยมากเลยนะเว้ย แต่นึกยังไงก็ไม่รู้ ไปเอาผัวแก่ขาวพ่อมาทำผัว ชอบเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้อะ
เขาอาจจะเป็นคู่กันก็ได้ แกไม่เคยได้ยินเหรอ คนเราถ้าคู่กันแล้วยังไงก็ต้องคู่กัน
หืม ฉันไม่เชื่อแกหรอก พูดอะไรอะโบราณ ฉันนะ ไม่มีทางมีผัวแก่หรืออายุมาก แน่นอน
แกอย่าพูดไปนะกวาง โบราณเขาถือ ถ้าเกลียดอะไรไม่ชอบอะไรอ่ะ มักจะได้อย่างนั้นนะ
นี่ ไอ้เกม แกก็อีกคนนึงนะ แกพูดอะไรเนี่ย แกเอาอะไรมาพูดเรื่องโบราณโบราณอะไรของแกเนี้ย นี่หรือว่าแกเอามาจาก Google เหรอวะ
โอ๊ย พอได้แล้ว ไปฝึกงานกันเถอะ วันนี้ฝึกงานวันแรกด้วย พี่ชายฉันรอแล้วเนี่ย
โอเค กินน้ำก่อน
ไป
ไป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 
รอด้วยสิ
สายแล้วเนี่ย นี่พี่ต้นพี่ชายของฉัน พี่ต้นคะ นี่กวางแล้วก็เกมเพื่อนที่จะมาฝึกงานนะคะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออ งั้นเดี๋ยวแป๊กพาเพื่อนไปที่แผนกเลยนะ
ได้ค่ะ
แล้วแกล่ะแป๊ก จะไปฝึกงานที่แผนกกับเพื่อนหรือว่าจะฝึกงานกับพี่เลย
ขอฝึกกับเพื่อนดีกว่าค่ะ แล้วถ้าเรียนจบค่อยมาทำงานกับพี่ต้นนะคะ
อืมงั้นก็ตามใจแกก็แล้วกันนะแป๊ก
งั้นแป๊บพาเพื่อนไปที่แผนกก่อนนะคะ ไปกัน ไป
แป๊ก แป๊ก
ค่ะพี่ต้น
เออ คือพี่ต้นมีเรื่องรบกวนแป๊กหน่อยได้ไหม
มีอะไรเหรอคะ
คือ พี่ต้นน่ะชอบกวาง พี่ต้นอยากให้แป๊กอะเป็นแม่สื่อให้พี่ต้นจะได้ไหม
พี่ต้นชอบกวางได้ยังไงอ่ะนั่นมันเพื่อนหนูนะ แล้วอีกอย่างกวางมันก็เป็นรุ่นน้องพี่ตั้งหลายปีอ่ะ
อืม แล้วไงอะแป๊ก ความรักมันอยู่ที่ใจนะมันไม่ได้อยู่ที่อายุคนนะแป๊ก
แต่กวางมันไม่ชอบคนที่แก่กว่าพี่ ฉันว่ายังไงมันก็ไม่ชอบพี่แน่ๆอ่ะ
โอ้ยแป๊ก แป๊กไม่ลองช่วยพี่ต้นดูก่อนเล่านะ พี่ต้นชอบกวางจริงๆนะ
ก็ได้ เดี๋ยว หนูจะลองช่วยดูก่อนนะพี่นะ
<laughs> งั้น แป๊กนัดกวางกินข้าวเลยนะ นะ พี่ต้นรู้ว่าแป๊กมีวิธีที่นัดกวางกินข้าวกับพี่ต้นได้
ค่ะ แต่งหน้าทั้งวันเลยนะโม กวาง วันนี้แกยุ่งไหมอ่ะ
ก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่อะแก มีอะไรหรือเปล่า
ฉันเห็นว่าใกล้เที่ยงแล้วอ่ะ ก็เลยจะชวนแกว่าเที่ยงนี้ไปกินข้าวร้านเดิมกันไหม
เฮ้ย ไปดิแก ฉันอะเบื่อเบื่อข้าวแถวนี้แล้วเหมือนกันนะ
อืม งั้นเอางี้ ถ้าแกเสร็จงานก่อนอ่ะ เที่ยงนี้แกไปรอฉันที่ร้านนะ แล้วฉันเคลียร์งานแล้วก็จะรีบตามไป
โอเค
ทำงานกันอ่ะ
แป๊กฉันมาถึงร้านแล้วนะแก โอเคจ้า อ้าวพี่ต้น สวัสดีค่ะ เออพี่ต้นมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ก็ พี่ต้นให้แป๊กนัดกวางออกมากินข้าวกับพี่ต้นไงคะ
ทำไมพี่ต้นถึงนัดกวางออกมากินข้าวเหรอคะ
พี่ต้น มีเรื่องอยากจะบอกกวาง
เรื่องอะไรเหรอคะพี่ต้น
คือพี่ต้นน่ะชอบกวาง กวางเป็นแฟนพี่ต้นได้ไหมครับ
เออพี่ พี่ต้นชอบกวางเหรอคะ คือ คือว่า
พี่ต้นน่ะชอบกวางจริงๆนะ ชอบกวางตั้งแต่แรกเจอแล้ว พี่ต้นน่ะชอบผู้หญิงอย่างกวาง กวางเป็นแฟนพี่ต้นได้ไหมคะ
งั้น กวางขอคิดดูก่อนนะคะพี่ต้น
เออ <laughs> ได้งั้นเดี๋ยวพี่ต้นจะรอนะ
ค่ะ
น้องครับขอเมนูหน่อยครับ เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่าเนาะ
แป๊ก ทำไมแกถึงนัดฉันไปกินข้าวกับพี่ต้นน่ะ
ก็พี่ต้นเขาชอบแกมาก เขาก็เลยให้ฉันนัดแกให้ แล้วเป็นไงบ้างโอเคไหม
ฉันไม่โอเค แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบคนที่มีอายุมากกว่า
แต่พี่ต้นเขาเป็นคนดีมากนะแก
แต่พี่ชายแกอะ แก่กว่าฉันตั้งเยอะนะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยกวาง รักคนที่เขารักเราดีกว่านะ แล้วอีกอย่างถ้าแกคบกับพี่ต้นนะ แกจะสบาย พี่ต้นเขาจะดูแลแกอย่างดี แล้วก็ไม่ทำให้แกเสียใจด้วย
เออเออเออขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน
ก็ตามใจแกก็แล้วกันนะ ฉันก็แค่ช่วยพี่ชายฉันเท่านั้นเอง
เออ นั้นฉันขอลาครึ่งวันแล้วกันนะวันเนี้ย ไปก่อนละ
แก มีอะไรกันอะทำไมกวางมันโกรธแกแบบนั้นอะ
ก็ฉันน่ะดิหลอกให้มันไปกินข้าวกับพี่ต้นก็พี่ต้นเขาชอบมันมากแล้วก็ให้ฉันนัดให้อ่ะ
แกก็รู้ว่ากวางมันไม่ชอบผู้ชายที่อายุมากกว่า สมควรแล้วที่มันจะโกรธแกอะ
โอ๊ยฉันรู้แล้วไม่ต้องย้ำน่ะไปทำงานได้แล้ว
เออ
นี่ฉันต้องมีแฟนแก่จริงๆนะเนี่ย แต่พี่ต้นน่ะ ทั้งหล่อและก็มีฐานะ ถ้าฉันอยากได้อะไรอ่ะ พี่ต้นต้องซื้อฉันหมดแน่ ลองคบดูก็ได้นะกวาง นี่แกสองคนมาทำอะไรเนี่ย พี่ต้นเรียกกวางมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ เมื่อวันก่อนที่พี่ต้นถามกวางไปว่า กวาง เป็นแฟนพี่ต้นไหม ก็เลย นั่งรอคำตอบกวางอยู่ที่นี่แหละค่ะ
แล้วทำไมพี่ต้นต้องเอา เกมกับแป๊กมาด้วยล่ะคะ
ก็พี่ต้นนัดแป๊กกับเกมมาเพื่อมาเป็นพยานของเราไงคะ
<laughs> พี่ต้นคะ ขอกวางเป็นแฟนนะคะ ไม่ได้ขอแต่งงาน ทำไมต้องเรียกสองคนนี้มาด้วยล่ะคะ
<laughs> ก็ พี่ต้นรอคำตอบจากกวางครับว่า ยอมรับพี่ต้นเป็นแฟนไหม ว่าไงคะ
ก็ได้ค่ะพี่ต้น กวางเป็นแฟนกับพี่ต้นก็ได้ค่ะ
จริงนะ โอ้ยดีใจจังเลย ที่กวางยอมรับพี่ต้น ขอบคุณกวางมากนะ ที่รับพี่ต้นเป็นแฟนนะ
ค่ะ
ดีใจจังเลย